โดน โดนเลย แต้มแรกยามเช้า คิงฟอกจิ๋ว ลองตัว ใหญ่มันไม่ค่อยสนใจนะครับเริ่มระแวง ใช้คิงฟอกจิ๋ว สามเซน กับชะโดป๊อก แต้มแรก ยังหมานอยู่แต้มแรก มาละ นี่ครับ คิงฟอกจิ๋วฝากผลงานไว้ด้วย โอเค ให้ลุก อุ้ยโดนโอ้โห กัดใกล้เลยนะ โอ้โห กระตุกกระตุกยั่วหน่อยเรียบร้อยเลย โอ้โหนึกว่าจะไม่โดน มันพันพอใบมันพันนะครับเวลาใบด้านหน้าเนี่ยพันเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ตุกยั่วเอานะครับ เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าขี้ตะไคร่น้ำเนี่ยพันอยู่แบบนี้นะ เราก็กระตุกกระตุกยั่ว ยั่วให้เหมือนแบบให้ทำงานบ้างเล็กน้อยกัดเลยนะ โอ้โห คิงฟอกจิ๋วครับ ใช้งานได้ผลกับ ชะโด ป่าบัว โอเคเดี๋ยวชมตัวต่อไปครับ โดนครับโดน โดน โดนจุดได้ โอ้ย มันก็จะไม่โดนซะแล้ว ตามกัดอยู่นั่นแหละ เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้ม ฝนตกตก ดุนะครับ นี่นะ King Frog Original สี่เซน ก็ถ้าถ้าเป็นป่าทึบๆแบบนี้นะเราใช้วิธีดัดดัดใบตรงเนี้ย ดัดเข้าไปลึกๆเยอะๆหน่อยนะครับให้ มีเสียงดังเพิ่มขึ้นเพื่อเรียกออกมาจากในป่า เพราะว่าป่าบัวมันทึบนะเรียกต้องเรียกขึ้นมากัดนะครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ King Frog Original